แต่ว่าปีใหม่นี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากจะเป็นคนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าอยากจะ up version ใหม่ ใครที่มีความฝันว่าอยากจะเข้าครัวทำอาหารเล็กๆ น้อยๆให้คนในครอบครัวทาน หรือว่าทำให้แฟนทานเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพแบบนี้นะคะ เรามีรายการใหม่ที่ออกอากาศประเดิมตั้งแต่ต้นปีค่ะ กับรายการมือโปรโชว์ปรุง ที่ออกอากาศเทปแรกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ บอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ การันตีสูตรความอร่อยนะคะ โดยครอบครัวของอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ลูกชายลูกสาวด้วย ไม่ได้มาแค่นี้นะ เราจะมีเชฟมืออาชีพ มือโปรด้านอาหารนะคะ มาผลัดเปลี่ยนกันแนะนำเมนูอาหารด้วยค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมแต่ละเมนูเนี่ยต้องบอกว่าทำตามได้ไม่ยาก อย่างเนี่ยหมูแผ่นสิงคโปร์
หมูแผ่นสิงคโปร์
หลายคนบอกมันดูยากจังเลย แต่เจ้าหมูแผ่นสิงคโปร์หรือว่าบักวานะ ถ้าดูในรายการขั้นตอนการทำไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าดูแล้วได้ความรู้สนุกกับการทำอาหารแบบมือโปร ที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ จะทำกินเองหรือคุณจะต่อยอดเป็นอาชีพเสริมเลยก็ยังได้เพราะฉะนั้นฟังกันตรงนี้นะ
ค่ะ
ปักหมุดรอชมกันได้นะคะ รายการมือโปรโชว์ปรุงทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ
โอ้โห สงสัยแม่ครัวมือใหม่อย่างเจี๊ยบต้องไม่พลาดกับรายการนี้แล้วนะคะอาจเจอกันอย่างแน่นอนค่ะ
นะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ